ครับดูการอีกหนึ่งคดีนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าหลังจากมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์นะครับก่อนที่จะใช้ไม้ตีศีรษะกรรมการที่สนามมวยลุมพินีแล้วก็ใช้ปืนนะครับยิงรปภ.ของสนามมวยจนเสียชีวิตนะครับล่าสุดครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความไม่พอใจเรื่องผลการตัดสินแล้วก็คาดการณ์นะครับน่าจะสามารถติดตามแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดครับเรื่องนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากมี2คนร้ายสวมหมวกกันน็อกอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click นะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก่อนที่จะใช้ไม้ตีศีรษะนายอุดมดีกระจ่างประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวยลุมพินีจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ใช้อาวุธปืนนะครับยิงนายอนุชาประทุมารปภ.ของสนามมวยซึ่งเข้ามาระงับเหตุจนเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรก็เรียกเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายเนี่ยเข้ามาร่วมกันประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีที่สน.บางเขนตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่มุ่งเป้าไปที่ปมความขัดแย้งเรื่องข่าวการไม่พอใจการตัดสินของกรรมการในสนามมวยลุมพินีของโปรโมเตอร์ผู้จัดมวยนะครับและก็เจ้าของค่ายมวยที่เคยร้องเรียนการตัดสินของกรรมการมวยก่อนหน้านี้คือมี4กลุ่มหลักๆก็คืออ้วนเมืองนนท์จ่าเสกดอนเมืองเป็กโก้เตาปูนและก็กลุ่มจิตเมืองนนท์ครับ
ค่ะขณะที่นายสมชายเทศรุ่งเรืองหรือว่าเสี่ยแขกที่มีข่าวว่ามีส่วนพัวพันในใบปลิวดึงนายอุดมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปเป็นกรรมการตอนนี้ก็มาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนสน.บางเขนในฐานะพยานพร้อมกับทนายความส่วนตัวแล้วค่ะทางพลตำรวจโทสานิตบอกว่าคณะทำงานและทีมสืบสวนสามารถหาข้อมูลเชื่อมโยงกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องได้แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่าเป็นใครเพราะเกรงว่าจะกระทบการติดตามตัวผู้ต้องหารวมถึงคนที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมด ซึ่งจากการสอบสวนพยานไม่พบว่ามีเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าการก่อเหตุทำร้ายนายอุดมเกี่ยวข้องกับเรื่องงานค่ะและตอนนี้ศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องหา2รายตามที่พนักงานสอบสวนได้นำหลักฐานซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปยื่นแล้วในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือว่าจิตใจค่ะตอนนี้ตำรวจก็ให้คำมั่นใจนะคะบอกว่าจะจับคนร้ายได้ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าอุกอาจด้วยนะครับผู้เสียชีวิตนี่ก็ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาระงับเหตุนะครับเป็นรปภ.ของสนามมวยนะครับตำรวจก็มั่นใจว่าน่าจะติดตามแล้วก็จับกุมคนร้ายได้ในที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ